วันนี้ก็จะพามาดูนะคะความแตกต่างของผักสลัดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรเหมือนกันให้ปุ๋ยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอยู่ในโรงเรือนเดียวกันน้ำอันเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหานะคะคุณผู้ชม ซึ่งการปลูกผักสลัดเนี่ยเนาะมันสภาพอากาศนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในการปลูกผักนะคะ ไม่ว่าจะหนาวร้อนนะคะ หรือว่าฝนตกนะคะคุณผู้ชมก็คือมันมีความสำคัญนะคะในการปลูกผักสลัดทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้โบก็เลยจะพามาดูนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมฝั่งนั้นนะคะ เดี๋ยวโบพาเดินไปดูนะคะคุณผู้ชมฝั่งนั้นก็เข้าสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้สัปดาห์ที่สี่นะคะ ก็มีความแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใบแล้วก็ทางรากนะคะ ซึ่งตัวนั้นโบพาคุณผู้ชมดูแล้วนะคะ ว่ามันมีปัญหากับรากนะคะคุณผู้ชมใบมันก็เลยดูไม่สดใสดูแปลกๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ดูแบบแข็งๆนะคะไม่ อ่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นผักสลัดสัปดาห์ที่สี่นะคะ จะเข้าสัปดาห์ที่สี่เนาะก็มีลักษณะสดชื่นนะคะก็แล้วก็สดใสมากกว่านะคะ เดี๋ยวโบพาดูทางนี้นะคะ ดูรากนะคะ ตัวนี้ก็จะ สดใสนะคะคุณผู้ชมรากนี้จะขาวแล้วก็ อ่อนนะคะ นี่ รากขาวแล้วก็อ่อนนะคะคุณผู้ชมใบผักก็จะสดใสดูใบใหญ่กว่านะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดู อ่อนนะคะนี่ ไม่แข็งกระด้างนะคะใบใหญ่ใบสดใสไม่แข็งกระด้างนี่ ดูราก นะคะ ขาว สวยนะคะคุณผู้ชม นี่ นะคะ ช่วงที่เป็นรากอากาศเนี่ยก็ไม่ได้แบบจะเป็นแข็งๆนะคะ ก็อ่อนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอ่อนเหมือนกันนะคะ ดูราก เป็นต้นซ่อนแห้ง อันนี้ผักสลัดเข้าสี่สัปดาห์นะคะ สี่สัปดาห์นะคะ อันนี้ของตัวนั้นนะคะโบได้ยกมาให้คุณผู้ชมดูจะได้ดูแบบเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องรากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบยกให้ดู นี่เห็นไหม แตกต่างกันเลยค่ะคุณผู้ชมรากนี้มีปัญหารากเหลืองนะคะคุณผู้ชมรากหยิกเนี่ยเดี๋ยวโบเพิ่งได้ทำการแก้ไขไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีรากขาวออกมานะคะคุณผู้ชมเริ่มมีรากขาวออกมา เพราะว่าน่าจะเป็นทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็สลับกันกับฝนอยู่บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ปุ๋ยนะคะความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ทั้งหมดนะคะโบจะให้ปุ๋ยอัตราส่วนเท่ากันนะคะ ก็คือสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนหรือร้อนจริงๆเนี่ยโบจะลดปุ๋ยให้กับผักสลัดนะคะ อย่างเช่นว่าเคยใส่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ ในกล่องปลาแซลมอนเนี่ยโบก็จะลดให้แค่เหลือ หนึ่งร้อย ซีซีนะคะ ต่อหนึ่งกล่องนะคะ ตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในช่วงสภาพอากาศที่แปรปรวนมากๆเลยนะคะ มันก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็คือ มัน มันหมดฝนไปแล้วนะ ช่วง ช่วงสัปดาห์ที่โบย้ายลงเนาะ มันหมดฝนไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม มันก็เลย อ่ะ เคยอยู่ในสภาพที่แดดนะคะ แดด แดดมันก็อยู่ได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีแบบร้อนหรือว่าฝนมาสลับในช่วงที่มันกำลังเจริญเติบโตณขนาดนั้นนะคะ คุณผู้ชม มันก็เลย อ่ะ แข็งแรงทนทาน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันอยู่ในสภาพอากาศที่เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอ่ะ มันก็เลยอาจจะ อ่า ต้นกล้าหรือว่าต้นผักสลัดของเราไม่ไหว หรือว่ามันอยู่ในสภาพอากาศที่แปรปรวนบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชม มันก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็น เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ห้า สัปดาห์นะคะ อันนี้ก็คือ สี่ สัปดาห์ ก็คือแตกต่างกันมากๆเลย ในช่วงของใบเห็นไหมคะ ว่ามันจะดูแข็งๆ แล้วก็ดูไม่สดใสนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ต้นเล็กมากกว่า เนื่องจากว่ารากก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมธาตุอาหารนะคะ ขึ้นมาเลี้ยงใบได้โดยง่ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นแกลนๆนะคะ ว่าผักสลัดของเราที่มันปกตินะ ใบมันก็จะใหญ่กว่า แล้วก็ดูขอบใบมันก็จะสดใสแล้วมันก็อ่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่แตกต่างกันเลย ตัวนี้ใบมันก็จะโกบๆเข้า เห็นไหมคะ นี่สีของรากแตกต่างกันแบบ อย่างสิ้นเชิงนะคะ นั่นแหละนะคะ ว่าในการปลูกผักบางทีเราก็ไม่ได้ จะจัดการอะไรมันได้มากนะคะ คุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันให้ปุ๋ยเท่ากันนะคะ คุณผู้ชมมันก็อาจจะมีปัญหาได้ มันก็แบบ ปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าการดูแลก็ยากนะคะ เพราะว่าเรื่องสภาพอากาศเราก็ไม่สามารถที่จะไป จัดการอะไรมันได้มากนะคะ คุณผู้ชม บางทีเนี่ยอาจจะ มีรสชาติขมด้วยซ้ำนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันมีปัญหาเนาะ แต่ว่า มันก็สามารถที่จะเอาไปกินได้นะคะ คุณผู้ชม กินได้ขายได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะไม่เท่าตัวนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็คือถ้ามันขมเราก็ตัดรากออกไปแช่น้ำสักครู่นะคะ สักห้านาที สิบนาทีเราก็เอาไปกินอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น การ ปลูกผักนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะคะ โบพามาดูอีก อันนี้เพิ่งลงนะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณ สามสัปดาห์นะคะ อันนี้โบยกมานะคะ สลับมาจากของกลุ่มนั้น อันนี้รากเริ่ม ตัวขาวๆเริ่มออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยจะอัปเดตอีกทีนะคะ หลังจากที่โบได้ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ให้ตักน้ำในกล่องออกแล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อที่จะเจือจางความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ลดปุ๋ยให้ตั้งแต่แรกนะคะ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะคะ ตัวนั้นเป็น กรีนปัตตาเวียนะคะคุณผู้ชมก็รากเหลืองเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะว่าใบมันแบบห่างกันมากๆเลย มาดูอีกนะคะ แต่ปัญหาของโบต้นไม่เท่ากัน เพราะว่าตัวนี้เป็นนกจิกนะคะคุณผู้ชมต้นมันก็เลยไม่โตเนาะ โบก็เลยเลือกเอาใส่ตัวที่มันแบบ อันนี้ เนี่ยพวกนี้ก็ปกตินะคะ อืม เพราะว่ากินปัตตาเวียนี้ก็จะโตช้ากว่าผักสลัดทั่วไปอยู่ระดับหนึ่งนะคะ หรือว่าโตช้ากว่าอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณผู้ชม จากที่โบปลูกมาเนาะเห็นไหมคะ อันนี้ กรีนคอร์สนะคะ ตัวนี้กรีนปัตตาเวียนะคะคุณผู้ชม โบปลูกสลับกันนะคะ เก็บคอสขายก่อนนะคะ อีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก็เก็บกรีนปัตตาเวียขายนะคะคุณผู้ชม <laughs> มันก็จะแบบทยอยขายนะคะ ไม่ได้ขายทีเดียว เพราะว่าถ้าขายทีเดียวมันก็จะแก่นะคะ เพราะว่าแต่ละรอบก็จะเห็นว่าโบเนี่ยสลับกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรีนคอร์ส กรีนปัตตาเวีย หรือบางรอบก็เป็นกรีนโอ๊ก แล้วก็ อ่าเป็น กรีนคอร์สนะคะ แล้วก็หรือว่ากรีนปัตตาเวียเนี่ยโบก็จะปลูกสลับกันนะคะคุณผู้ชม เป็นแบบบางบางรอบไปบางทีก็ปลูกสามชนิดนะคะ ก็เป็นกรีนคอร์ส เป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ หรือว่า เป็นกรีนโอ๊กเนี่ยปลูกสลับกันนะคะคุณผู้ชมปลูก เพราะว่า พืชแต่ละตัวเนี่ยก็ โตเท่าๆกันอยู่ แต่ว่าความ ที่จะเก็บไว้ให้มันได้นานกว่าเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นว่าเนี่ยแหละคอสเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ถ้าเกิน สี่สิบห้า วันมันก็อยากจะแก่หน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรีนปัตตาเวียเนี่ยก็จะเก็บไว้จนถึง ห้าสิบ วันก็ได้นะคะคุณผู้ชม โดยที่มันก็จะไม่มีรสชาติขมนะคะคุณผู้ชม กรีนโอ๊กเหมือนกันเนี่ยกรีนโอ๊กเนี่ยถ้าพอดีเก็บในช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด วันเนี่ยก็จะพอดีเก็บนะคะคุณผู้ชม ถ้ามารอให้ สี่สิบห้า วันก็อาจจะแก่ไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงในฤดูหนาวนะคะ ก็อาจจะเก็บไว้ได้ถึง ห้าสิบ วันก็ได้นะคะ มันก็อยู่กับช่วงสภาพอากาศเหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าหนาวเราก็จะเก็บผักไว้ได้นานนะคะ กว่าเราจะเก็บก็ได้นะคะ จนถึงช่วง ห้าสิบ วันก็ได้ แต่ว่าในช่วงหน้า ฝนหน้าร้อน นะคะ แล้วก็อาจจะสัก สี่สิบ วันก็เก็บนะคะ อาจจะไม่เกิน สี่สิบห้า วันก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาดูนะคะ ความแตกต่างระหว่าง ผักของเรานะคะทำอะไรทุกๆอย่างเหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์มันก็อาจจะแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เลยว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะ มัน เราปลูกผักไม่ได้สวยไปตลอดอยู่แล้วแหละ มันก็จะมีปัญหาณช่วงเวลาบางช่วงแค่นั้นแหละนะคะคุณผู้ชมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังอยากจะปลูกนะคะ หรือว่าปลูกมาแล้วเจอปัญหานะคะ เราก็ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ